Hello สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผม Jz_ONE เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่อยู่ที่ทะเลทรายนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนไปขี่อ่ารถไฟนะครับซึ่งถ้าใครเคยเล่นแบบแนวนี้มาก่อนเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่ามาเล่นยังไงแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้ามาเล่นแบบแนวนี้มานานมากแล้วนะครับครั้งแรกของเราเราจะเล่นคนเดียวไปเลยแล้วกันทุกคนมันจะได้ท้าทายดีนะฮะว่าเราเนี่ยจะรอดหรือเปล่าเข้ามาแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะให้เราทำอะไรนะมองดูรอบๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีบ้านนะครับมีบ้านตรงนี้เอ๊ะแต่ว่าตรงนี้มันเป็นกรงนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนในตัวเรามีกระเป๋านะครับแล้วก็ขวานนะไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะฮะตรงที่มันบอกให้เราไปนะฮะคนเดียวไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่ารถไฟเนี่ยเออรถไฟเราจะต้องประกอบอะไรบ้างอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับกดอะไรเอ่ย คลิกอะไรคลิกซ้ายหรอกด F ได้ไหม ไม่ได้หรอ เออมันรู้สึกว่ามันจะยากกว่าอันที่ผมเคยเล่นอ๋อนี่ไงมันจะได้ตังค์ใช่ปะไอ้แค่ห้าสิบบาทเองนะครับกด E เพื่อเก็บโอเคได้มาแล้วทุกคนเป็นเจ็ดสิบบาทนะตรงนี้น่าจะเป็นร้านค้านะครับโหดูดิทุกคนอาวุธอันนี้ก็จะเป็นปืนใหญ่นะครับน่าจะเป็นยี่สิบห้า Robux ใช่หรือเปล่าใช้ Robux เฮ้ยเดี๋ยวผมซื้อได้เลยนี่ผมซื้อมาทำไมวะเนี่ยเชื่อทุกคนไม่น่าเลยอันนี้เจ็ดสิบห้านะครับผมเหลือแค่สี่สิบห้าบาทเองนะครับมันให้เรามาตรงนี้นะนี่เลยมันให้เรามาซื้อตรงนี้นะครับนี่เลยอันนี้คือถ่านหินนะฮะถ้าเราไม่มีตัวนี้เนี่ยเราก็จะเอ่อขี่รถไฟไม่ได้นะครับทุกคน แล้วเราจะเก็บยังไงโอเค กดลากโอเคผมเอามาสองอันนะฮะส่วนรถไฟเนี่ยเราน่าจะไม่ได้ทำอะไรนะทุกคนเราแค่ซื้ออันนี้มาก็พอใช่ปะโอเคก็ได้แล้วแล้วก็ให้เรามาตรงไหนเอ่ยตรงนี้ใช่เปล่า มาตรงนี้โอเคเมื่อกี้คือใส่แล้วใช่ปะใส่แล้วใช่ไหมยังเหลืออยู่หนึ่งลูกนะฮะคือผมซื้อมาสองอันแต่ผมไม่เข้าใจว่าไอ้ลูกกระสุนที่ผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อมาทำไมซื้อมาก็ไม่มีปืนนะครับเอ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะเออเขาเรียกว่าอะไรอันนี้ก็จะเป็นไฟนะฮะโอเคไม่เอาเอ้ยมีระเบิดด้วยฮะกี่บาทยี่สิบห้าบาทนะครับซึ่งเออไม่พอเราน่าจะขี่ได้เลยนะครับโอเคไปเลยนะไม่มีอะไรนะทุกคนไปแล้วครับโอ้โหวิธีการขับรถก็ง่ายๆนะเออขี่สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรนะฮะแต่ว่าขี่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ถึงเจ็ดสิบห้านะครับทุกคนเจ็ดร้อยเมตรแล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี่มายังไม่ถึงไหนเราก็เจอบ้านแล้วนะครับเอ้ยรู้สึกว่ามันจะไวอยู่นะดูดิอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 มีผีด้วย เฮ้ยชิบหายโหทุกคนผีมันขึ้นมาได้ เฮ้ย ชิบหายแล้วเฮ้ยผมมีขวานอยู่นี่หว่ากลัวทำไมกลัวทำไม ว้ายผีกระจอกนี่อุ้ยอุ้ยไม่ตาย โอเคทุกคนอ่าซอมบี้เชื้อเพลิงอุ้ยเราสามารถเอาซอมบี้ไปเป็นเชื้อเพลิงได้ใช่ปะ เฮ้ยได้จริงทุกคนอ่าเราถอยหลังได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ ชิบหายแล้วทุกคนถอยหลังไม่ได้นะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปบ้านตรงนู้นนะไฟไหม้ด้วยไม่รู้ว่าในบ้านนี้เนี่ยมันจะมีอะไรนะครับผมถือขวานไปด้วยนะเผื่อเราเจอซอมบี้อีกนะจะมีอีกตัวหรือเปล่าไม่มีทุกคน แล้วก็ของหนังสือขยะเออเอาเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับเออเดี๋ยวก่อนนี่ไงขวานใหม่เราเก็บเลย เออเก็บไงอ่ะ E โอเคเก็บ E ไว้นะครับนี่เราได้ใช้เป็นขวานเหล็กแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอุ้ยเออสกุลเงินทุกคนเราได้ตังค์มานะฮะได้มาหนึ่งโอ้โหหนึ่งบาทเองตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อแจกันนะครับผมเราเอาไปเป็นเชื้อเพลิงได้นะเออโอเคเอาไปเอาไปเลยแล้วกันอันนี้คืออะไรเอ่ยเชือกทุกคนโอเคผมเก็บเชือกไว้ก่อนแล้วกันผมไม่รู้นะว่าไอ้เชือกตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรได้นะแป๊บหนึ่งมันเขียนว่าขยะโอเคเอาไปเป็นเชื้อเพลิงแล้วกันกดสั้นนะครับให้มันติดติดอยู่กับรถนะโอเคป่ะทุกคน แค่นี้ก็น่าจะพอละเชื้อเพลิงก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปไกลอีกแค่ไหนนะ หนึ่งพันสามร้อย เมตรแล้วครับทุกคนเดี๋ยวไปไปต่อที่สองร้อยเมตรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอม้าทุกคนม้าม้าแป๊บหนึ่งนะเกมนี้มันมีม้าด้วยแฮะม้าเราสามารถขี่ได้หรือเปล่าอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ใช่คนรู้ ไปแล้วไปเชื่อทุกคนตอนนี้เออผีอะไรไม่รู้ทุกคนมันอยู่บนหลังคาผมนะครับอุ้ยตัวโคตรใหญ่ผีเกย์หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหแบบโอ้โหร่างกายแบบล่ำบึกมากเลยนะฮะถ้าดูดีๆเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าหมาป่าหรือเปล่าวะทุกคนหมาป่ากลายพันธุ์ปะว่าตอนนี้มันก็เป็นกลางคืนนะฮะ ดูดิมันติดบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วคือถ้าผมจอดเนี่ยผมตายแน่นอนทุกคนตรงนี้มีบ้านนะครับเราจะจอดดีไหมจอดเลยแล้วกันวัดใจทุกคนเราได้ขวานใหม่มาด้วยนะครับ มา อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรถไฟมันไม่จอดให้เราอุ้ย มันบั๊กทุกคนตัวนี้มันบั๊ก อุ้ยทุกคนสังเกตเลือดฮะกูไม่ไหวแล้วกูไปแล้วทุกคนผมผมไม่อยู่แล้ว ไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริงอุ้ย อุ้ยตาแดงเลยทุกคนแดงก่ำ อุ้ยไอตัวนู้น ไอตัวนู้นมันก็ยังไม่ตกเลยชิบหายแล้วทำยังไงดีอ่ะอุ้ยทุกคนผมไม่รอดแน่นอนอ่ะตรงนี้มันก็มีบ้านนะครับผมต้องไปล่อนะให้มันแบบว่าตกรถโอเคโอ้โหโคตรแรงชิบหายแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะวิ่งเร็วขนาดไหนนะ ตามผมมาหรือเปล่าไม่ตามนะหรือว่ามันติดโอ้โหด้านล่างก็มีซอมบี้เดี๋ยวผมขอไปดูในในบ้านตรงนี้เลยแล้วกันโอ้โหซอมบี้เต็มเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหน่าจะโหดกว่าเออเกมอะไรนะเอออุ้ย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  ไอผีอ่ะผีส้นตีนโอ้โหผีผีมาไงซอมบี้ฮะว่าผมตายแน่เลยนะเนี่ยทุกคน ผมว่าผมไม่รอดนะ ผมตายนะเนี่ยผมตายไหม โอเคไปแล้วทุกคน แต่ว่าไอ้ผีตัวใหญ่เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันหายไปไหนละรู้สึกว่ามันจะหายไปแล้วทุกคนใช่ปะอุ้ยแต่ว่าผีตัวไอ้ยโอ้ยกูตายโอเคมาเริ่มใหม่ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราแบบเราไม่ค่อยระวังตัวนะฮะเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะระวังตัวให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันนะครับทุกคนครั้งนี้เนี่ยเราจะซื้อไปแค่ก้อนเดียวแล้วกันนะฮะทุกคนไม่ต้องไปซื้อเยอะเลยเพราะว่าถ้าเราขี่ไปเรื่อยๆเราก็จะมีเชื้อเพลิงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวตอนนี้เนี่ยผมเหลืออยู่ประมาณห้าสิบบาทนะ ตรงอุ้ยนี่ไง สามสิบห้าบาททุกคนซื้อโอเคแล้วเก็บไงเอ่ยโอเคได้ไหม โอเคได้แล้วแล้วก็ตรงนี้นะครับกี่บาทเอ่ยสิบห้าโอเคหมดพอดีใส่ไปโอเคในขณะที่เราขี่รถไฟเนี่ยเรายิงได้ด้วยแต่ว่าเราจะยิงทำไมวะเนี่ยเปลืองนี่ไงเจอแล้วทุกคนเบรกก่อนโอเคโอเคเราเห็นซอมบี้สามตัวผมไม่รู้ว่าเราจะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ วิทำไมซอมบี้มันวิ่งเร็วจังเลยอะแล้วถ้าเราตีตรงนี้ล่ะมันจะได้หรือเปล่า โอเคไม่ได้แต่ว่ามันตีเราได้นะอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วคือไม่ไหวจริงว่ะต้องยิง แล้วคือเลือดผมก็จะตายด้วยไง อ่ะ ปึ๊บโอ้โหรีรีด้วย จึ๊บจึ๊บยิงเลยรัวๆเลย ผมตายโอ้โหกูตายอีกแล้วอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยจะหยุดดีรถไฟไปเรื่อยๆไม่งั้นเนี่ยผมโอ้โหโดนยิง สองพันห้าร้อย เมตรฮะผมเจอเอ่อน่าจะเป็นอะไรนะเขาเรียกเออทุกคนหายไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรอ่ะมันขี่ม้าตามมาทุกคนมันยังตามผมมาหรือเปล่ายังตามมาอยู่นะทุกคนสังเกตปะนี่ไงคาวบอยเออจำได้แล้วมันเป็นคาวบอยทุกคนที่แบบรอปล้นรถไฟหรือเปล่าซึ่งมันจะมาถึงเราตอนไหนวะน่ะหรือว่ามันอยู่แค่นั้นอุ้ยทุกคนพวกมันเยอะเลยนะเอ้ยหรือว่ามันมันหยุดแค่นั้นมาทุกคนเดี๋ยวผมตามไปฆ่าเลยแล้วกันไม่รู้ว่าเราฆ่ามันเราจะได้อะไรนะอุ้ยมันยิงผมเลยวะ จึ๊บ โอเคทุกคนสองนัดตายนะสองนัดตายนะจึ๊บจึ๊บรีแม็กรีแม็ก โอเคผมยิงม้าตาย เราจะไม่ยิงม้า เราจะไม่ยิงม้า อย่ายิงม้านะ คนโอ้โหยิงไปโดนไปโอ้โหไปไปโดนไปโดนโดนม้าผมน่าจะยิงม้าให้มันตายไปเลยโอ้โหไม่น่าเลยไปไปอยู่กับเพื่อนมึงเลยและก็นี่คือสิ่งที่ผมจัดการมาเมื่อกี้เนี่ยครับโอเคมืดแล้วทุกคนตอนนี้ผมเดินเอ่อเดินทางมาได้อืมแปดร้อยเมตร ยังไม่ถึงพันเมตรเลยเดี๋ยวผมจะตรงไปยาวๆแล้วกันอุ้ย หมาป่าหอนทุกคนชิบหายแล้วไอ้ผีตัวเบิ่มเริ่มเทิ่มอะมันน่าจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนผมเจอม้า เสียงอะไรอะทำไมเสียงมันน่ากลัวจังเลยดนตรีอะไรอะ sound effect น่ากลัวมากผมกลัวผีหมาจิ้งจอกอะทุกคนโอ้ดนตรีโคตรน่ากลัวทุกคนเล่นคนเดียวอะ อุ้ยม้าเยอะนะ ม้ามันขายได้หรือเปล่า ถ้าขายได้เนี่ยดีเลยทุกคน โอเค เราไม่ขายแบบอ่าเป็นๆฮะเราขายแบบเป็นตายเลย โอเคกูเอาไปตัวเดียวก็พอนะทุกคนปืนผมมันก็แม้ใกล้จะหมดแล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลยเอาบังไว้ม้าม้าไอ้กระเป๋าตรงนี้เนี่ยเราน่าจะเก็บตรงนี้ได้ทุกคนคือผมเจอจานนะฮะมีคุณค่าด้วยนะ <laughs> มันน่าจะขายได้เงินดีทุกคนกด F นะฮะ โอเคใส่กระเป๋าได้ละซึ่งกระเป๋าตรงนี้เนี่ยมันใส่ได้สูงสุดแค่สิบชิ้นนะครับทุกคนผมใส่ไปละหนึ่งอันตรงนี้โอเคเก็บไปดู ไม่รู้ว่าเราจะเอาออกมาได้ยังไงนะ ยกเลิกการเก็บอ๋อแบบนี้เองถ้ามันมืดเมื่อไหร่เนี่ยผมจะไม่ลงจากรถเลยนะฮะถ้ามันมืดเนี่ยมันจะมีไอ้ก็น่าจะรู้กันดีนะทุกคนว่ามันคือตัวอะไรก็ไอ้ตัวล่ำบึ้กกันแหละแล้วเราก็ทำอะไรมันไม่ได้ด้วยนะ นั่นไงหมาหอนละ ไอ้หมาป่าเดียวดายมันจะมาหาผมแน่นอนซึ่งผมมีปืนเนี่ยทำอะไรมันไม่ได้อยู่ดีมันโคตรจะถึกเลยทุกคนมันตบเราสองทีเนี่ยเราก็กลับไปนอนแล้วนะฮะแต่ว่าเชื้อเพลิงกูโอ้โหหมดแล้วว่ะทุกคนเชื้อเพลิง โอ้โหมันหมดไวมากเลยทุกคนเออเดินทางมาได้ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย นะฮะด้านหน้า ด้านหน้าไม่เจอบ้านแต่ก็อย่าเพิ่งเจอเลยเพราะว่ากระสุนผมตอนนี้มันหมดแล้วนะครับโอ้โหกูเจอซอมบี้ขนาดยังไม่ถึงบ้าน และผมต้องต่อกรกับมันทุกคนถ้าผมไม่ทำร้ายมันก็ทำละโอ้โหผีที่แบบนี้เนี่ยวิ่งโคตรเร็วเลยทุกคนเติมเชื้อเพลิงผมต้องรีบเติมละ ไว้ กลัวผีระบึกมันมาทำร้ายผมนะฮะ ตัวนั้นโอ้โห ยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยมันยิ่งยากเลยอ้าวซอมบี้หายไปไหนไม่รู้ โอเค ตัวนี้ได้ไหม ดนตรีก็น่ากลัวด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะโอ้โห โอ้ยโอ้ยเฮ้ยกูตะ แล้วคือของที่เราเก็บมาเมื่อกี้มันหายไปไหนวะหรือว่ามันแล้วแต่รอบทุกคนแล้วแบบนี้เราจะเอาของไปขายที่ไหนอะเราเจอซอมบี้เนี่ยเราก็ยังเอาตัวไปรอดนะครับคือเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้เจอซอมบี้ลำบึกเนี่ยเราเจอซอมบี้แบบธรรมดาเลยแต่ว่ามันอยู่ตอนกลางคืนเนี่ยซอมบี้มันวิ่งเร็วมากกลางคืนมันยิ่งดุเจ็ดร้อยเมตรเจอบ้านมีซอมบี้ด้วยที่ผมจอดเนี่ยคือผมจะเอาเชื้อเพลิงนะครับทุกคน ตอนกลางคืนเนี่ยมันยากมันแบบตอนกลางคืนมันโหดมากรอบที่แล้วเนี่ยเราไปได้ประมาณเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันเร็วมากทุกคน เร็วมากเร็วเร็วจริงเร็วจริงน่าจะมีแค่สองตัวนะเดี๋ยวขอรีแม็กแป๊บหนึ่ง พร้อมตลอดเวลาพร้อมยิง นั่นไงมีแล้วทุกคนหนึ่งตัวหนึ่งตัวก็พอนะอุ้ยสองตัวเลยเหรอ อุ้ย โอเค ยิงหัวทุกคนเกมนี้ถ้าเรายิงหัวซอมบี้สองนัดเนี่ยคือตายเลยนะเออถือว่าดีถึงว่าจะยิงหัวยิงอะไรก็ damage เท่าเดิมอุ้ยมีคุณค่าทุกคนเก็บเลยครับก็มีเก้าอี้นะครับเอาเก้าอี้ไปทุกคนเป็นไม้นะฮะน่าจะเป็นเชื้อเพลิงที่ดีเลยแหละผมอยากรู้อย่างเดียวก็คือเราจะต้องเอาของเนี่ยไปขายตรงไหนกันแน่หรือว่าเราต้องขี่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอร้านค้าที่รับซื้อของเก่าไม่รู้นะว่าเราจะเจอหรือเปล่าในครั้งนี้นะครับถ้าเราเจอเนี่ยก็ดีแต่ถ้าเราไม่เจอก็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 นั่นแหละนะอุ้ยเราเจอหมาป่านี่ไงไอ้พวกนี้แน่นอนทุกคนที่มันแบบกลายร่างเอ้ยทุยที่มันแปลงร่างเป็นหมาป่าตอนกลางคืนนะฮะแบบร่างบึ้บอะไอ้พวกนี้แน่นอนโอเคเจอบ้านแล้วทุกคนมีซอมบี้หรือเปล่าดีแล้วที่ไม่มีของดีทุกคนเจออะไรเนี่ยแล้วเราใช้ยังไงเอ่ยรักษาโอเคโอ้โหมันต้องใช้เวลาด้วยนะครับเฮ้ยแต่ว่าก็ดีทุกคนเราสามารถวิ่งได้นะฮะอันนี้เป็นเชื้อเพลิงได้ทำอะไรไม่ได้นะฮะส่วนยาเราก็จะเก็บไว้แล้วกัน ยามีประโยชน์มากเลยอันนี้ไม่มีประโยชน์อุ้ย กินไม่ได้ด้วยอ่ะ โอ้โห เปลืองอะไรแบบนี้ มันตามผมอุ้ยด้านนอกก็มี โอเคหมดนะหมดนะมันเปลืองลูกกระสุนผมมากเลยทุกคนเอาอะไรไปดีอ่ะเชื้อเพลิงเอาสุนัขจิ้งจอกไปแล้วกันไปครับผมทุกคน อุ้ยชิบหายแล้วมืดแล้วตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะทุกคนเพราะว่าเราเอ่อฆ่าหมาจิ้งจอกไปแล้วถ้ามันไม่มีตัวใหม่มานะ ถ้ามีเนี่ยคือชิบหายเลยเก็บหมาไปให้หมดเลยแล้วกันตัวนี้เป็นเชื้อเพลิงไม่ได้นะครับเก็บไว้แล้วกันเอาไว้ขาย โอเคไปครับทุกคนเดินทางฮะประมาณนี้ผมว่าน่าจะได้ไกลอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะถึงเช้าหรือเปล่าถ้าถึงเช้าเนี่ยก็ก็ดีนะโอ้โหต้นกระบองเพชร มาอยู่ทำไมตรงกลางรางเลยวะเนี่ยอุ้ย นี่ไง โอ้ยหมาป่าร่างบึ้มทุกคน ร่างเบิ่มหมาป่าร่างเบิ่มมันวิ่งตามผมเลยอ่ะตรงนี้ก็มีบ้านนะฮะแต่ว่าเราไม่จอดผมกลัวหมาป่าที่สุดแล้วในเกมนี้นะครับดูดิมันยังตามผมอยู่เลยนะเห็นไหม ร่างใหญ่ๆด้านหลังนะฮะตรงนี้ก็เจอบ้านนะมันตามเราไม่หยุดเลยอ่ะไปเรื่อยๆทุกคนอู้เชื้อเพลิงแบบโอ้โห หมดไวมากทุกคนตรงนี้มันจะมีหมาป่าหรือเปล่าไม่น่ามีนะครับเราต้องรีบแล้วก็เออรีบลงรีบไปมีบ้านสองหลังนะครับผมน่าตื่น อุ้ย อุ้ยอุ้ยกูตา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 ยกูไม่รอดไอ้เหี้ยโอ้ไม่ ถ้าที่ผมเล่นมาเนี่ยไปไกลสุดก็ประมาณเออห้าพัน ห้าพันกว่านะฮะก็ยังไม่ถึง หกพัน เลยนะเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะไปให้ถึงประมาณ หกพัน ดูเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยผมขอจอดตรงนี้ก่อนละกันอุ้ยเดี๋ยวนะที่ไงสวิก เออ มันน่าจะเป็นแกหรือเปล่าส่งสัญญาณเออผมก็นึกว่าแบบดับรถอะไรประมาณนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราจอดรถอ่ะมันจะโอเคทุกคนไม่กินนะฮะถ้าเราจอดรถมันก็จะอยู่ที่เดิมนะ โอเคโจรฮะ โจรกระจอกไปอยู่ในเตาเผาซะ แล้วก็ม้าด้วยเฮ้ยแต่ว่าม้า ม้านี่คือตายหรือยังอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยขี่ม้าได้ ทุกคนแบบนี้เราก็ไม่ต้องอันนี้ดิไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันทุกคนการเชื้อเพลิงเราหมดนะฮะไม่ใช่ว่าเราส่งสัญญาณแล้วเนี่ยผีมันก็วิ่งตามเรามาเป็นเป็นพันๆตัวเหมือนในหนังอันนี้ก็ไม่เอาเนี่ยแค่สี่ตัวเราก็ไม่รอดแล้วเชื้อเพลิงเราหมดแล้วครับอุ้ยแต่ว่าเรามาถึง ห้าพัน น่ะ ห้าพัน เมตรนะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราเอาไปเป็นเชื้อเพลิงไม่ได้นะครับทุกคนยังดีนะที่เรามีม้าทุกคนโอเคขี่ม้าไปหาเชื้อเพลิงกันต่อเป็นม้าที่บังคับยากมากเลยนะครับผมก็นึกว่าม้ามันจะเร็วนะถ้าผมโดนซอมบี้วิ่งไล่เนี่ยน่าจะแป๊บเดียวอะตายเราไม่เจอบ้านเลยทุกคนบ้านมันไปไหนกันหมดเฮ้ยนั่นไงโหเจอเป็นหมู่บ้านเลยครับถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมาแปดพันเมตรหรือไม่ก็ หนึ่งหมื่น เมตรนะฮะเราเจอเป็นหมู่บ้านเลยครับกระสุนเราพร้อมนะแต่ว่ารีแม็กแป๊บหนึ่งโอเคเจอแล้ว นี่ไง โอ้ซอมบี้ครับ ทุกคนซอมบี้เยอะมากผมไม่รู้เลยว่าผมอุ้ยซอมบี้มาเลยฮะหนึ่งตัวอุ้ยอันนี้มันเยอะไปไหมทุกคนผมขอแค่ซอมบี้แบบนี้ก็พอนะไม่ต้องเอาแบบหมาป่าล่างบึบมานะอันนั้นผมไม่ไหวจริงอุ้ยผมเจออะไรด้วยทุกคนในบ้านนั้นอ่ะแต่ว่าผมไม่จอนะคือมันเยอะเกินโอเค เอ้ยโอ้โหชนอุ้ยโดนโดนก็คือเราต้องไปตรงไหนเราจะไม่ขี่รถไฟนะฮะรถไฟแล้วก็จะทิ้งไว้นั่นเลยมันขี่ไปแป๊บเดียวก็เชื้อเพลิงหมดละเปลืองด้วยเสียงโอ้โหผีมันสปอนมาตรงหน้าผมเลยแล้วดูด้านหน้าดิมีบ้านหลังเดียวโอ้เป็นเมืองเออเป็นหมู่บ้านที่แบบใหญ่มากเลยนะถ้ามันมาอุ้ยด้านหน้าผมเจอแล้วทุกคนดูดิด้านหน้าน่าจะเป็นสถานีรถไฟนะครับน่าจะไม่มีพวกซอมบี้นะครับน่าจะปลอดภัยแล้วแหละน่าจะหมื่นห้าหรือเปล่าไม่รู้อ่ะผมมากี่เมตรแล้วอุ้ย โอเคจริงเล่นๆนะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องยิงก็ได้นะตอนแรกผมคิดว่าซอมบี้เนี่ยมันจะวิ่งทันเราเว้ยแต่ว่าไม่ทันว่ะเราไวกว่านะเฮ้ยถึงแล้วทุกคนซอมบี้มันเข้ามาตรงนี้ได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะนี่ไงที่ มึงมาไงวะเนี่ยเพื่อน โอเคทุกคน ม้าเราจะหนีไปไหนหรือเปล่าเราเอาซอมบี้ไปขายได้หรือเปล่าลองดู เออไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลย โอเคในกระเป๋าตังค์เรามีแค่แจกันอย่างเดียวนะ ชึบ โอเคนี่ไงได้ตังค์มาแล้วโอ้โหได้ห้าบาทเองแจกันอุ้ยแต่ว่าห้าบาทก็ถือว่าเยอะนะทุกคนแจกันอะซึ่งแจกันที่เราเจอมาเมื่อกี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับไปกันต่อครับทุกคนไม่รู้ว่าเราขี่มาเอ่อกี่เมตรละเราไปหาของแล้วก็ฟาร์มตังค์ให้ได้เยอะๆแล้วกันแต่ว่าซอมบี้ขายไม่ได้นะครับทุกคนอย่าเอามาขายนะเฮ้ยเดี๋ยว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  แป๊บแป๊บแป๊บถ้าให้ผมเดานะครับถ้ามันมีกรงตรงนี้เนี่ยหรือว่าเราสามารถจับโจร เราเราสามารถจับโจรแล้วก็เอามาขังได้วางอาชญากรที่นี่เพื่อรับเงินรางวัลเฮ้ยเดี๋ยวเราไปล่าค่าหัวกันทุกคนม้าไม่รู้ว่ามันขายได้หรือเปล่าไม่น่าจะได้นะครับซอมบี้มันยังขายไม่ได้เลยแจกันตอนแรกผมคิดว่าแจกันเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีประโยชน์เว้ยแต่พอได้ขายแล้วมันขายได้ห้าเหรียญเลยถือว่าเยอะพอสมควรตรงนี้มีซอมบี้นะครับชึบชึบชึบ มีสองตัวเฮ้ยสามอุ้ยอุ้ย รีเร็วๆรีเร็วๆโอเคสองนัดตายโอ้ไม่คิดว่าเราจะมาเจอของดีอะไรแบบนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะยิงได้หรือเปล่าแต่ว่ามันน่าจะเอาไว้ไปตั้งบนเครื่องบินอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้เออกันกระสุนได้เหรอกันกระสุนได้เหรอทุกคนเราไม่ได้เอารถไฟมานะฮะรถไฟเราอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เอ้ยเก็บได้เนี่ยทุกคนเก็บได้นะแล้วก็ตรงนี้โอเคเก็บไปเชื่อมเพื่อใช้นะทุกคนเราต้องเอาไปเชื่อมกับพวกรถพวกอะไรโอ้โหน่าเสียดายเลยนะครับเอาไปขายได้หรือเปล่าวางแบบนี้อ่ะวางได้ไหมเสียดายนะครับทุกคนที่มันใช้ไม่ได้นะฮะด้านหน้ามีบ้านนะฮะทุกคนถ้าเราตายเนี่ยคือปืนที่เราเก็บมาได้เมื่อกี้นี่หายไปเลยนะไม่ได้ขายเนี่ยถ้าม้าผมตายเนี่ยคือผมทำอะไรไม่ได้เลยนะแต่ว่าวิดูจากบ้านก็น่าจะคุ้มอยู่ทุกคนมีมียาด้วยโอเคโอ้โหข้ามแบบนี้ระวังระวังระวังผีหมาป่าล่ำบึกไปแล้วทุกคนเราเราไม่อยู่นานนะปืนเราหมดแล้วเมื่อกี้นี่หมามันหอนนะเฮ้ยเราเจอแล้วทุกคนหมู่บ้าน หมู่บ้านซอมบี้เจอแล้วฮะตอนกลางคืนเนี่ยซอมบี้มันน่าจะสปอนได้นะฮะ ก็ระวังด้วยแล้วกันอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านตรงนี้มันไม่เยอะนะไม่เยอะก็บ้านแล้วทุกคนหมู่บ้านเดียวกันเลยเนี่ยมา อุ้ยซอมบี้เยอะมาก โอ้ดูดิมันตามผมมาเป็นแถวเป็นแถวเลยอะถ้าเราเจอหมู่บ้านแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเราใกล้จะถึงจุดขายของแล้วทุกคนแต่ว่าทำไมเราไม่เจอแก๊งโจรเลยวะโอ้โหมันสปอนมาตรงหน้าเราเลยมันจะเอาเราให้ตายเลยหรือไงวะเนี่ย เย้ในที่สุดก็เช้าแล้วครับทุกคนตรงนี้มีม้าด้วยนะ นั่นไงทุกคนเห็นไหมเจอแล้วนี่ไงเราจะได้ขายปืนสักทีนะครับว่าปืนเราที่เก็บมาเนี่ยเราจะได้ขายกี่บาทกันนะฮะเราไม่เจอโจรเลยนะครับผมว่าจะลองจับโจรมาขายหน่อยปืนมาขายกันฮะเอาไปขายก่อนทุกคน โอเคตัวนี้ได้มาห้าบาทนะครับ สิบบาทละ นี่ไงปืนเอ๊ะเฮ้ยเกมมันบั๊กหรือว่าอะไรมาเนี่ยทุกคนผมลากไม่ได้ทุกคนครับตอนแรกมันลากได้อยู่นะตอนนี้มันลากไม่ได้ละมันบั๊กหรือเปล่าทดสอบดิ ตัวนี้ก็ยังลากได้นะครับ ตัวนี้ก็ลากได้เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้มันลากไม่ได้ว่ะเฮ้ยแปลกนะไว้เอ่อตรงนี้เลยนะ นี่อย่าบอกว่ามันขายไม่ได้เนี่ยก็คือไม่มีประโยชน์เลยนะที่เราเล่นมาเนี่ยทุกคนครับมันขายไม่ได้ทุกคนขายได้หรือเปล่ากันกระสุนด้วยนะตัวนี้เนี่ยถือว่าดีอันนี้ก็ขายไม่ได้นะฮะโอ้โหทำไมในเกมนี้มันหาของที่มันขายยากจังเลยอะตัวนี้น่าจะขายได้นะครับ โอเค อันนี้ได้ห้าเหรียญนะฮะก็แค่นี้เองอะขายไม่ได้เลยปืนขายไม่ได้เสียใจจัดร้านตรงนี้มันคืออะไรเอ่ยอ๋อร้านปืนนี่ไงปืนที่เราได้มานะครับมันเป็นปืนที่แบบต้องติดตั้งกับรถไฟนะมันถึงจะใช้งานได้อันนี้ก็จะเป็นเออลูกซองนะครับปืนตัวนี้มันน่าจะจัดการกับผีมาป่าล่างบึบได้ง่ายๆเลยนะครับลูกซองอะนะเออเนี่ยตัวนี้ก็ได้ทุกคนราคาห้าสิบเหรียญนะฮะแต่ว่ายังไงตังค์เราก็ไม่พออยู่ดีอะทุกคนคิดว่าผมมาตรงนี้เนี่ยมาได้กี่เมตรกันแน่ทุกคนทุกคนคิดว่าผมเนี่ยมาถึง สี่หมื่น เมตรหรือเปล่าหรือว่าเป็น ห้าหมื่น เมตรหรือเปล่าผมว่ามีโอกาสถึงนะฮะเพราะว่าเรามาไกลมากเลยนะเอาเป็นว่าพอเท่านี้ก่อนละกันทุกคนถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะบ๊ายบายทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ